โอเคครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า อีกครั้งนะครับ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดถัดมานะครับ จากรอบอาจากคลิปที่แล้วเนาะ เป็นการทำเอ่อ crossword นะครับ ปริศนาอักษรไขว้นะครับ โดยปกติแล้วปริศนาอักษรไขว้เนี่ย เราจะมีประมาณ สอง รูปแบบก็คือ การที่ลูกคำศัพท์มันเรียงลงมาข้างล่างอย่างนี้ใช่ไหม จากบนลงล่างนะครับ แล้วก็คำศัพท์ที่มันเป็นแนว across แบบนี้นะครับ ก็คือแนวขวางนะครับ การทำปริศนาอักษรไขว้เนาะ ทีนี้ปริศนาอักษรไขว้ที่เราจะทำนี้เป็นเกี่ยวกับคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่อง room in the house ใช่ไหม ก็คือห้องนะครับ ห้องต่างๆในบ้านเราว่ามีห้องอะไรบ้างนะครับ เขาก็จะมี hint หรือคำใบ้มาให้ตรงนี้นะครับมี hint หรือคำใบ้มาให้ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นคำใบ้ของห้องที่อยู่ในรูปของ across คือแบบไหน ในแนวไหน ในแนวนอนนะครับ คำศัพท์ที่เราจะเติมในแนวนอน นี่คือคำใบ้นะครับ แล้วก็ฝั่ง down ก็คือคำศัพท์ที่อยู่ในแนวตั้งนะครับ อันนี้แนวตั้งนะ down แนวตั้ง ซึ่งเขาจะมีคำใบ้พวกนี้มาให้นะครับ We sleep here. My mother cooks here. We take a shower here. อะไรพวกนี้ เดี๋ยวคุณครูมินจะพาแปลทีละประโยคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูคำศัพท์เกี่ยวกับบ้านกันดีกว่านะครับแบบฝึกหัดนี้เป็นแบบฝึกหัดใน activity book หน้า สิบเจ็ด เนาะ ทีนี้คำศัพท์ในหมวดบ้านเราสามารถดูได้ที่ไหนนะครับ ดูได้ที่ student book หนูเลยนะครับ หน้าที่ ยี่สิบ นะครับ ในใน chat and math นะครับ chat and math ตรงนี้นะครับ มันจะมีรูปบ้านอยู่ใช่ไหมนี่บ้านหลังนี้นะครับ แล้วก็จะมีคำศัพท์เกี่ยวกับบ้านแล้วก็มีรูปประกอบให้ด้วยอยู่ทั้งหมด หก รูปนะครับ แล้วก็ หก คำศัพท์ มาดูคำศัพท์แรกนะครับการที่หนูจะเติมได้หนูจะต้องเอาคำศัพท์ในหน้า ยี่สิบ ตรงนี้นะครับ เนี่ยทั้ง หก คำเนี่ยเดี๋ยวครูมีนไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์ให้เนี่ยเอาคำศัพท์ทั้ง หก คำนี้นะครับ ไปเติมใน activity book นะครับ ไปเติมใน activity book ที่แล้วนะครับ หน้าที่แล้วเนี่ยครับ หน้า สิบเจ็ด ซึ่งคำศัพท์แต่ละคำศัพท์เนี่ยเขาจะมีคำใบ้อยู่ว่าตรงไหนต้องเติมอะไรจากคำใบ้พวกนี้นะครับ จากคำใบ้พวกนี้ แล้วแต่ละ แต่ละคำใบ้เขาก็จะมีเลขกำกับเห็นเลขกำกับไหม เลขกำกับครับ เลขกำกับ นี่ไง เลขกำกับ มีทั้งหมด หก เลขกำกับนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการเอาไปเติมด้วย หลังจากที่เรารู้คำศัพท์แล้วว่าเป็นอะไร อย่างเช่น รูปอันนี้เป็นข้อ สอง ใช่ไหม ข้อ สอง ของแนวนอนก็ดูในแนวนอนคำศัพท์แนวนอนไหนที่มันเป็นเลขสองนะครับ อันนี้แนวนอนเลขหกไม่ใช่นะครับ แนวนอนเลขห้าไม่ใช่ นี่ไงแนวนอนเลขสองนะครับนี่ เป็นรูปอะไรครับ ดูประโยคก่อน ดูประโยคก่อน ประโยคเขาบอกว่า we pray here แปลว่า we แปลว่าพวกเรา pray แปลว่าสวดมนต์นะครับ สวดมนต์ here แปลว่าที่นี่ we pray here we pray here ก็เลยแปลว่า พวกเราสวดมนต์ที่นี่ ดูจากรูปแล้วน่าจะเป็นห้องอะไรครับ ห้องพระใช่ไหมอ่าห้องพระภาษาอังกฤษแปลว่าอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในหน้าใน student book นะครับนักเรียนแนะนำคุณครูมีแนะนำให้นักเรียนป .ห้า นะครับ เปิด สอง เล่มทำควบคู่กันเพื่อความง่ายนะครับ เดี๋ยวจะแปลนะครับ จะแปลให้ทีละคำเลยนะครับ คำแรกนะครับเป็นห้องคำศัพท์ที่อยู่ใต้ห้องอะไร ห้องพระใช่ไหม ห้องพระภาษาอังกฤษก็คือ Buddha room นะครับ Buddha room นะครับ Buddha room แปลว่าห้องพระนะครับต่อไปคำที่สองนะครับ ห้องที่สองนะครับ ก็คือ bedroom นะครับ bedroom ห้องอะไรครับ ห้องนอนนะครับ ง่ายๆนะครับ ศัพท์เก่า ห้องนอนสามนะครับ bathroom bathroom ห้องอะไรครับ bathroom ห้องน้ำนะครับ สี่ living room living room นะครับ living room คือห้องนั่งเล่นนะครับ ห้องนั่งเล่นนะครับ ต่อไปข้อห้านะครับ dining room นะครับ dining room ห้องรับประทานอาหารนะครับ ห้องอาหารก็ได้ แล้วก็สุดท้ายนะครับคำที่ หก นะครับ kitchen นะครับ ก็คือห้องครัวนะครับ ห้องครัว นี่เราได้ความหมายของคำศัพท์แล้วนะครับ แล้วก็คำที่เป็นภาษาอังกฤษตามไฮไลท์สีเขียวนะครับ ทีนี้เรากลับไปดูนะครับ กลับไปดูว่าเราได้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับห้องแล้วนะ มี Buddha room ใช่ไหมทวนกันหน่อยนะครับ มี Buddha room นี่ Buddha room ห้องพระนะครับ มี bedroom นะครับ ห้องนอน มี bathroom ห้องน้ำ มี living room living room ห้องนั่งเล่น มี dining room ห้องรับประทานอาหาร แล้วก็ the last room kitchen นะครับ ห้องครัวนะครับอ่าเราได้คำศัพท์เกี่ยวกับห้องแล้ว ทีนี้กลับมาทำแบบฝึกหัดได้แล้วนะครับ มาแปลกันทีละประโยคเนาะนะครับ แปลกันทีละประโยคนะครับ มาที่ประโยคแรกกันเลยนะครับ We pray here แปลว่า เราสวดมนต์ที่นี่นะครับ เราสวดมนต์ที่นี่นะครับ ต่อไป We watch T V here แปลว่า เราดูทีวีที่นี่นะครับ ต่อไป We have dinner here แปลว่า เราทานอาหารเย็น ที่นี่นะครับ ต่อไป We sleep here นี่นะ นี่นะ We sleep here แปลว่า เรา เรา นอน ที่นี่ ต่อไปคำที่สามเขาบอกว่า My mother cooks here คุณแม่ ของฉันทำอาหารที่นี่โอ้อันนี้ง่ายเลยห้องอะไรกันนะ ต่อไป the last sentence ประโยคสุดท้าย We take a shower here เราอาบน้ำที่นี่ อันนี้ยิ่งง่ายไปใหญ่นะครับ เราอาบน้ำที่นี่ อ่า ได้ละคำใบ้แต่ละอัน แล้วก็คำใบ้ต่างๆ ก็จะชี้ไปว่าคำใบ้แต่ละอันเนี่ย มันเป็นห้องไหนใช่ไหม มันเป็นห้องไหน แล้วเราก็เอา คำศัพท์เกี่ยวกับห้องนั้นๆน่ะมาเติมให้สอดคล้องกับคำใบ้ ซึ่งคำใบ้ที่ we pray here เป็นคำใบ้ที่สองของแนวนอนก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม We watch T V here เอ่อ we watch T V here ก็เป็นคำใบ้คำที่ห้าแนวนอน คำใบ้คำที่ห้าแนวนอนก็อยู่ตรงนี้นะครับ เติมคำศัพท์ตรงนี้นะครับ คำใบ้ we have dinner here คำใบ้ที่หกเป็นแนวนอนเหมือนกัน ไหนอยู่ไหนโอ้อยู่ไกลนะครับตึ๊ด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 นี่นะครับ นี่คำใบ้ที่หกนะครับ ต่อไปคำใบ้ที่หนึ่งฝั่งนี้เป็นแนวตั้งบ้าง คำใบ้ที่หนึ่ง we sleep here เรานอนที่นี่ห้องอะไรนอห้องนอน โอ้ต้องอ้อมไกลเลยอันนี้นะครับตัดผ่านมา ได้ไหมอ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน อุ้ย ไม่ได้ ไปยังไงดีครับ นี่คือข้อที่หนึ่งเนาะอ่ะอึ๊บโอเค นี่ we sleep here เรานอนที่นี่ห้องอะไรนะครับ ต่อไปข้อที่สามคำใบ้ที่สามแนวตั้งนะครับ My mother cooks here แม่ของฉันทำอาหารที่ไหนสามเลขสามอยู่ไหนอ๋อนี่ไงโอ้เปลี่ยนสีให้หน่อยดีกว่า ไปยังไงดีตัดไป นี่ไงอ่า นี่นะครับ แล้วก็สุดท้ายคำใบ้ที่สี่แนวตั้ง we take a shower here เราอาบน้ำที่นี่ แนวตั้งที่สี่อ่า อยู่นี่ ก็ลากไป ไม่ต้องลากตามครูนะครับ คุณครูมีนอ่าลากให้ดูว่าแต่ละข้อมันอยู่ตรงไหน แค่นั้นเองนะครับ จะได้เติมไม่งงกันนะ นี่ ได้ละ ครบแล้ว ทีนี้มาเติมกันนะครับ คุณครูมีนจะทำให้ดูสองข้อนะครับ แนวนอนข้อหนึ่ง แล้วก็แนวตั้งข้อหนึ่งนะครับ แนวนอนข้อที่สองนะครับคำใบ้เขาบอกว่า we pray here เราสวดมนต์ที่นี่นะครับ นี่นะข้อสองนะ ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ นี่ใกล้ๆนะครับ คู่เขาอยู่ตรงนี้นะครับ เราสวดมนต์ที่นี่ ก็น่าจะเป็นห้องพระใช่ไหม ห้องพระ กลับมาดูซิห้องพระนะครับ ห้องพระคำว่าห้องพระคือคำว่า Buddha room ใช่ไหม นี่ไง นี่ไง Buddha room ห้องพระนะครับ เราก็เอา Buddha room เนี่ยมาใส่ในช่องคำศัพท์นะครับ นี่ไงนะครับ Buddha room มีอะไรบ้างนะครับ Buddha room มี B U D D H A แล้วก็ R O O M เห็นไหม มันจะพอดีเป๊ะเลยนะครับ B U D D H A แล้วเขามี space อ่ามีมีมีตัวอ่า space มาให้ด้วยตรงนี้นะครับ ก็คือตรงสะพานข้ามนะครับ ดูซิว่ามันครบไหม B U D D H A R O O M ไหนดูซิ B U D D H A R O O M อ่ะ ครบ แสดงว่าถูกต้องนะครับ ลงล็อกพอดี เสร็จ อ่า ได้แล้ว หนึ่ง ข้อขีดทิ้งนะครับ แนวนอน หนึ่ง ข้อทำให้ดูนะครับ ต่อไปแนวตั้งนะครับ แนวตั้งข้อที่ หนึ่ง เขาบอกว่า we sleep here แสดงว่าเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนไหนแนวตั้งข้อที่ หนึ่ง อ่า นี่ไงนะครับ นี่ไง แนวตั้งข้อที่ หนึ่ง เห็นไหม เลข หนึ่ง ในแนวตั้งนะครับ เริ่มด้านบน ห้องนอนภาษาอังกฤษคือคำว่า คือคำว่าอะไร นี่ไง bedroom นี่ห้องนอนนะครับ ห้องนอน โอเค อ่ะ bedroom มีคำมีตัวไหนบ้างนะครับ bedroom ก็เป็น B E D R O O M เสร็จ bedroom ห้องนอน เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้นะครับมาดูตัวข้อที่ หก นะครับ ข้อที่ หก นี่เห็นไหมมันมีส่วนที่เขาเรียกว่าเป็นอะไร เป็นอะไร ส่วนที่มันทับซ้อนกันอย่างนี้ใช่ไหมครับเอ่อข้อที่ หก แนวนอนเป็นคำว่าอะไรเนาะเป็นคำว่า we have dinner here เราทานอาหารเย็นที่นี่ก็น่าจะเป็น dining room ห้องอาหารใช่ไหม dining room ขึ้นต้นด้วยตัว D เห็นไหมครับ มันยืมนะครับข้อ หก นะครับ มันยืมตัว D ของคำว่า bedroom ไป เวลาหนูเติม dining room หนูไม่ต้องเขียนตัว D ซ้ำนะครับ เพราะว่ามันใช้ตัว D ของ bedroom ไปแล้ว ก็เขียน dining room ต่อจากตรงนี้ไปเลยว่ามีคำไหนบ้าง เปิดย้อนไปดูนะครับ ในหนังสือนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการทำแบบฝึกหัด ถ้ามีคำถามนะครับ สงสัยนะครับ ถามมาได้ในแชทเลยนะครับ แล้วก็ทำเสร็จแล้วอย่าลืมระบายสีให้สวยงามนะครับ โอเคประมาณนี้ครับสำหรับวิชาภาษาอังกฤษคุณครูมีนของป .ห้า ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ คาบนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ